เอาแกะเลย นี่ปืนฉีดน้ำไฟฟ้า
โอ้
เอาไว้ต่ำๆก็เวลาตีครับเวลาตีของก็ตีต่ำๆแกะต่ำๆนั่งลงนั่งลง
โอ้ยทำไมมี
โอ้ นี่ใส่ถ่านใส่ถ่าน ถ่านใส่ตั้งใด
เดี๋ยววางนี่ก่อนกลัวตก
นี่เหมือนมันสูบน้ำข้างบนก็ได้นะเนี่ย หรือว่ามันไม่ได้
ไหนตรงไหนครับ
ไม่รู้ใส่ตรงไหนไม่รู้ อันนี้ก็ เนี่ย นี่ครับตีแล้วครับ ลองปืนฉีดน้ำ
เตแปลว่าอะไรครับ
ตีแปลว่าถอดแปลว่าแกะ นี่ครับสไลด์อ๋อมันสไลด์อย่างนี้
แบบมีหรือเปล่าไม่รู้ครับ
เสียบก่อนเสียบเอาเดี๋ยวจับถือให้อ่ะ อันนี้
เสียบข้างไหนถูกไหมอย่างนี้เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงมันมีล็อกมาเนาะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ แบบนี้แหละ
เดี๋ยวลองเล่นก่อนที่จะปิดเนาะ
แล้วใส่ไปเลย โอ้โหโหโหมันทำไมดังปดเอา
มาเดี๋ยวจะใส่เอง
เอาสไลด์ปิด ได้ยินเสียงดังปุ๊ดเอาอะ เจ็บเอวไปหมดเลยอะตอนเนี้ย อู้ไทยอะ อันนี้
เดี๋ยวมันยังไม่ได้ค่ะ
ทำไมมันไม่เข้า
เพราะว่ามันน็อต
อ๋อมันต้องเดนมันต้องเดนเข้าไปแบบนี้
ติด
ต้องดึงออกมาแล้วเดนเข้า แล้วปิดเลย เดนเข้าไป อันนี้เหมือนว่ามันยูออกนี่มันจะดูดน้ำเข้าแบบนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แน่แน่แน่
ไปลุย
หันเขาเอาจุ่ม งั้นลองดูสิ
ไปหน้าบ้าน
เห็นในคลิปวิดีโอหันเขาเอาหัวมันจุ่มแล้วก็กดสวน แล้วมันก็ดูดน้ำขึ้น ดูดน้ำเข้า มันต้องเอาใส่ถังเอาถังในถังเอา เดี๋ยว นี่คือการรีวิว ปืนฉีดน้ำ ของละอ่อนน้อย แล้วผู้ใหญ่ก็เล่นได้
มันใหญ่ไปนะเนี่ย
ทำไมมันมีแต่ขี้ไคลคู่ ลองสิ
อันนี้คือกดไปข้างใน ดูดน้ำก่อนใช่ไหม
เออ น่ะ น้ำมันเข้ามาละ เห็นละ หันละ เออ หันแล้ว หันแล้ว นั่น นั่น มาแล้ว โอ้โห น้ำจะเต็มแอดแอดแล้ว อ๋อ มันดูดจะนี้นี่เอง อ๋อ แล้วก็ยิงกับ โอ้ โอ้ ลองผ่อมันยิงไกลไหม โอ้ มันยิงไกลเหมือนกัน โอ้ สีโคตรมันเลยอ่ะ โอ้ ยิงไก่ดูสิ โอ้ ปั๊บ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 เลย โอ้ นี่ครับ มันไล่ยิงไก่แล้วครับ โอ้